สวัสดีจ้า อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้กะนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ที่สวนบักแตง สวนผสมจ้า มีบักแตง บักอือ บักโมจ้า ปลูกใส่กัน ก็มีป่ากล้วยหม่องเก่าจ้า ช่วงนี้มันกะแล้งเนาะพี่น้อง กะตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ตกจ้า ฮ้อนแดดเป็นแดด กะหญ้ากะปงบ่ทันล่ะพี่น้อง งัวมันหลายโต ปลูกหญ้าบ่หลายจ้าปีนี้ หม่องอันปลูกไว้หลายๆ กะตายแล้ว หญ้าก็ได้เหลือเท่านี้ล่ะ ปงบ่ทันจ้าพี่น้อง มาตัดให้งัวกิน งัวมันหลายโต อันนี้จ้า สวนกล้วย สวนผสมล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ มาเกียปลาก่อนจ้ะ นี่ก็มีกล้วย มีอันนี้เนาะจ้ะ ต้นกล้วย ต้นไม้ ต้นไหล มีเบิด ปลูกไว้อยู่นี่ อันนี้หญ้าขนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นยามฝนมันก็บ่งามปานใดล่ะพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ได้ ใส่อันโซลาร์เซลล์ เฮาต้องไปซ่อมมาจ้ะ โซลาร์เซลล์มันตาย เฮาต้องไปซ่อมมาแล้วก็มาสูบน้ำมัน เอาน้ำให้หญ้า เกียปลาก่อนพี่น้องเอ้ย หัวอาหารให้ปลาก่อนจ้ะ ยากนำอันนั้นอันนี้ เลี้ยงหลายแนวจ้ะ บ่จักหนู บ่จักอันไก่ บ่จักเป็ด จักปลา เพื่อสิแล้วเวียกแต่ละมื้อจ้ะ ปลาก็มีปลานิล ปลาเข็งคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่อนี่กะเลี้ยงส่ำนี้ละจ้ะ เลี้ยงพอได้กินเนาะพี่น้อง ให้มันก็บ่อิ่มดอกจ้า ปลาก็ได้ คราวเดียวเบิด พอเพียงจ้ะพี่น้อง อยู่แบบพอเพียงนะจ้ะ เศรษฐกิจพอเพียง เอา ขอฝากช่องหน่อยเด้อจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อจ้าเด้อ บักสีดาก็มีจ้า